ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ
วันออกพรรษามีความสำคัญอย่างไร เราควรทำอย่างไงบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ชม เนื่องในวันออกพรรษา คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมสอนใจ ของครูบาอาจารย์เกี่ยวกับวันออกพรรษามาให้รับชมแบบสั้นๆ พอที่จะเข้าใจได้ง่าย ว่ามีความสำคัญอย่างไร และเราควรทำยังไงบ้าง สำหรับวันออกพรรษานั้น จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญในทางพุทธศาสนา หลังจากเทศกาลเข้าพรรษาได้ผ่านพ้นไปแล้ว3 เดือน ก็จะเป็นช่วงเวลาของวันออกพรรษา ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือออกจากการจำพรรษาที่วัดในช่วงฤดูฝนตลอด 3 เดือนของพระภิกษุสงฆ์ โดยวันออกพรรษานั้นจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ซึ่งจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณา ซึ่งคำว่าปวารณานั้นก็แปลว่า อนุญาตหรือยอมให้นั่นเองครับ ทั้งนี้ในวันออกพรรษา พระสงฆ์ก็จะประกอบพิธีทำสังฆกรรมใหญ่ ที่เรียกกันว่า มหาปวารณาในวันออกพรรษา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เนื่องจากในระหว่างที่เข้าพรรษาอยู่ด้วยกันนั้น พระสงฆ์บางรูปก็อาจจะมีข้อบกพร่องที่จะต้องแก้ไข และการให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือน ก็จะทำให้รู้ข้อบกพร่องของตนเอง อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันด้วย พระผู้ใหญ่ก็กล่าวตักเตือนพระผู้น้อยได้ และพระผู้มีอาวุโสน้อย ก็จะสามารถชี้แนะถึงข้อไม่ดีของพระผู้ใหญ่ได้เช่นกัน แม้ว่าพระผู้ใหญ่จะมีอาวุโสมากกว่า แต่ท่านก็ไม่ได้สำคัญตนผิด คิดว่าท่านจะทำอะไร แล้วจะถูกไปหมดทุกอย่าง เพื่อเป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นวิธีการคอยสังวร คือตามระวังไม่ประมาท ไม่ยอมให้ความเลวร้ายเกิดขึ้นได้ เหมือนกับล้อมรั้วไว้ก่อนที่วัวจะหาย ไม่ว่าจะอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษา หรือออกพรรษา พระท่านก็จะประพฤติดี ประพฤติชอบตามระบอบของพระธรรมวินัยอยู่ตลอดเวลาครับ เมื่อทำพิธีวันออกพรรษาแล้ว พระภิกษุสงฆ์ ก็จะสามารถจาริกไปในสถานที่ต่างๆ หรือค้างคืนที่อื่นได้เป็นต้น ส่วนประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษานั้น ที่นิยมปฏิบัติสืบกันมาก็มีหลายประการด้วยกัน คือ 1. ประเพณีตักบาตรเทโว คือหลังจากวันออกพรรษา1วัน คือวันแรม1ค่ำเดือน 11 ก็จะมีการตักบาตรเทโว หรือชื่อเต็มที่พระท่านว่าก็คือเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลก โดยสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตักบาตรดาวดึงส์ และอาหารที่นิยมนำไปใส่บาตรก็คือข้าวต้มมัด หรือข้าวต้มลูกโยนเป็นต้น ส่วนความเป็นมาของประเพณีตักบาตรเทโวนั้น มีเรื่องเล่าว่าในสมัยพุทธกาล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดา โดยจำพรรษาอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา1พรรษา และเมื่อออกพรรษาแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ณ สังกัสสนคร การที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เรียกตามศัพท์ภาษาบาลีว่าเทโวโรหณะ ในครั้งนั้นบรรดาพุทธศาสนิกชน ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส เมื่อได้ทราบข่าวต่างก็พร้อมใจกันไปรอตักบาตรเพื่อรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น จนถือเป็นประเพณีตักบาตรเทโว ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ พิธีการตักบาตรเทโวโรหณะ ในปัจจุบันนั้น จะเริ่มตั้งแต่ตอนรุ่งอรุณหลังวันออกพรรษา พระภิกษุสามเณรจะลงทำวัดในพระอุโบสถ พอพระอาทิตย์ขึ้น ก็สมมุติว่าพระท่านลงมาจากบันไดสวรรค์ บางสถานที่ก็อาจจะมีดนตรีบรรเลงเพลงไทยเดิม สมมุติว่าเป็นพวกเทวดาบรรเลงขับกล่อมตามส่งพระพุทธเจ้า และก็อาจจะมีพวกแฟนตาซี เช่นการแต่งตัวเป็นพวกยักษ์ เทวดา พระอินทร์ พรหม หรือนางเทพธิดา เพื่อนำหน้าขบวนพระภิกษุสามเณร ชาวบ้านก็จะใส่บาตรด้วยอาหารข้าวหวาน ข้าวต้มลูกโยน หรือข้าวต้มมัดเป็นต้นครับ 2. ประเพณีเทศมหาชาติ งานเทศมหาชาตินิยมทำกันหลังวันออกพรรษา หรือพ้นหน้ากฐินไปแล้ว ซึ่งกฐินจะทำกัน1 เดือนหลังออกพรรษาที่จะร่วมกันทอดกฐิน ทั้งจุลกฐิน และมหากฐิน โดยประเพณีงานเทศมหาชาติอาจจะทำในวันขึ้น8 ค่ำกลางเดือน 12 หรือในวันแรม8 ค่ำ เพราะในช่วงนี้น้ำจะเริ่มลด และข้าวปลาอาหารก็กำลังอุดมสมบูรณ์ จึงพร้อมใจกันทำบุญทำทาน และเล่นกันสนุกสนานรื่นเริง แต่ในภาคอีสานบางพื้นที่ก็นิยมทำกันในเดือน 4 ซึ่งเป็นช่วงที่เสร็จจากการทำบุญลานเอาข้าวเข้ายุ้ง ส่วนในภาคกลางบางท้องถิ่น ก็ทำกันในเดือน 5 หรือต่อเดือน 6 ซึ่งงานเทศมหาชาตินั้นจะทำในเดือนไหนก็ได้เช่นกัน ไม่จำกัดฤดูกาล เพราะโดยมากแล้ว ก็เพื่อเป็นการหาเงินเข้าวัดทำบุญ บางแห่งก็นิยมทำกันในเดือน 10 โดยการเทศมหาชาติมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 13 กัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดก อันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระบรมโพธิสัตว์ ก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และออกบวชจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ส่วนกิจกรรมต่างๆที่เราควรจะปฏิบัติในวันออกพรรษาก็คือการร่วมทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีล ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร หรือจัดดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาที่วัด และร่วมกุศลธรรมตักบาตรเทโว หรือปัดกวาดบ้านเรือนของตัวเองให้สะอาด และงดการเที่ยวเตร่ ละเว้นอบายมุข รวมทั้งละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น ส่วนประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการทำพิธีวันออกพรรษา นั่นก็คือเป็นการเตือนสติให้เรารู้ว่าวันเวลานั้นได้ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งพรรษาแล้ว ให้เราดำรงอยู่ในความไม่ประมาท และหันมาสร้างบุญสร้างกุศล และการทำบุญออกพรรษา ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้อื่น ชำระความผิดของตัวเราได้ คือหลักปวารณา เพราะปกติคนเราเมื่อคบกันนานๆแล้ว ก็จะเผยสันดานที่แท้จริงออกมา อาจจะไม่ดีนัก แต่ตัวเราไม่รู้และมองไม่เห็น แต่คนที่อยู่ข้างๆ เขาอาจจะมองเห็น แต่อาจจะไม่กล้าว่ากล่าวตักเตือนเรา ดังนั้นตัวเราเองจึงต้องปวารณาตัวเพื่อให้ผู้อื่นชี้แนะเราได้ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น และยั่งยืนขึ้น เป็นการให้รู้ถึงการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการเปิดใจซึ่งกันและกัน โดยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือลับลมคมในใดๆทั้งสิ้น ในการคบหา หรือในการอยู่ร่วมกันเป็นต้นครับ ฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันออกพรรษานี้ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม และเป็นโอกาสที่ดีอย่างมากสำหรับการย้อนมองดูตัวเองว่า เราได้ทำสิ่งใดผิดพลาด หรือได้ทำสิ่งใดที่ล่วงเกินผู้อื่นไว้บ้าง เราก็ควรจะปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะได้ไม่กระทำผิดซ้ำในเรื่องเดิมอีก จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนาครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ